ทุกคนครับ นี่นะครับคีย์บอร์ดจีนนะครับ ก็ มาดูกันนะครับ ก็คือคีย์บอร์ดตัวนี้สั่งมาจากจีนนะครับ ราคาถูกมาก ผมว่ามันค่อนข้างโอเคเลยนะครับ คีย์บอร์ดในราคาแค่ ครึ่งพันนะครับ ราคามันไม่แน่ไม่นอนนะครับ เพราะว่ามันเป็นของจีน ราคามันขึ้นขึ้นลงลงนะครับ แต่ว่าตัวนี้ที่ผมได้มาก็คือ600 บาทนะครับ ใน Lazada มีให้คนเลือกซื้อแล้วตอนนี้ ยี่ห้อมันน่าจะชื่อว่า MageGee นะครับ MK1 TKL เป็น Mechanical Keyboard นะครับ Blue Switch สวิตช์อะไรก็ไม่รู้นะครับ สวิตช์ของอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะเป็นสวิตช์ของจีนทั่วๆไปนะครับ ก็คือมาฟังเสียงกันดีกว่า ก็เสียงก็ประมาณนี้นะครับ สภาพคีย์บอร์ดก็จะเลอะๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เพิ่งได้มานะครับ ได้มานานแล้ว แล้วก็เอามาใช้งานจริงนะครับ คีย์บอร์ดตามที่ใช้งานมาเนี่ย ใช้งานแบบหนักหน่วงนะครับ ทุกวันนะครับ รอยเห็นไหมครับ รอยขี้ไคลขี้เล็บนะครับ มันยังมีติดอยู่นะครับ แต่ผมว่ามันโอเคเลยแหละ เพราะว่าผมใช้งานทุกวัน keycap นะครับ ปุ่มไม่ลอก สีไม่ลอกนะครับ เคยใช้คีย์บอร์ดตัวถูก อันนี้อายุใช้งานประมาณ 5 เดือนนะครับ ผมเคยใช้คีย์บอร์ดตัวที่แพงกว่านี้นะครับ ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับ เคยใช้แต่ไม่ขอบอกยี่ห้อนะครับ แม่ง 5 เดือนนะครับ ปุ่มนะครับ ลอกนะครับ keycap นะครับ ลอกออก อันนี้แต่ดูอันนี้ครับ ใสๆวิ้งวิ้งไม่มีอะไรเลยนะครับ ส่วนโหมดไฟนะครับ ทั่วไปนะครับ ไม่ต้องคงเห็นกันทั่วไปอยู่แล้ว ไฟ breathing ไฟอะไรอย่างนี้นะครับ ปรับได้หลากหลายนะครับ ประมาณนี้ แต่ว่าจะเป็นคีย์บอร์ดสีไฟสีเดียวนะครับ ก็คือสีฟ้าไม่ใช่ RGB นะครับ ก็ประมาณนี้ มันก็ราคาถูกนะ มันคงได้แค่นี้แหละ มันอาจจะมีคีย์บอร์ดตัวอื่นนะครับ ที่ราคาประมาณนี้ แต่ว่า มันก็อาจจะไม่ใช่เป็นแบบ size mini ไง เป็นแบบ full size อ่ะ อันนี้คีย์บอร์ดมันเป็นมินิครับ น้ำหนักตัวคีย์บอร์ดเนี่ย ผมว่ามันโอเค มันหนักกำลังดีนะ ตามสไตล์ mechanical นะครับ มันจะมีน้ำหนักหน่อยหนึ่งนะ ก็คือว่าวางโต๊ะครับ หนักอยู่ครับ เก่งอยู่อ่ะ เวลาถืออ่ะ ก็คือมันไม่เลื่อนไปไหนแน่นอนล่ะ ตอนใช้งานอ่ะ นะครับ ก็ ผมว่า ให้ความพึงพอใจครับ ก็ ประมาณ 8 นะครับ ถือว่าโอเค ก็ ไปหามาลองใช้กันได้ครับ แค่นี้แหละ